อ่ะมาเกมคู่เวลา 13 นาฬิกาของเราครับ สุพรรณบุรีครับพบกับทางด้านโปลิศเทโรครับ สุพรรณบุรีตอนนี้ก็เป็นบ๊วยของตารางในตอนนี้นะ
ดูโอกาสของสุพรรณไม่ได้ครับโดนดักทิ้งออกมาเอกชัยเล่นกับเดนิสครับบอลพุ่งบอลติดบล็อกติดประสิทธิ์จันทุม
อ้าว
แล้วบอลทะลักคืนหลังอ้าวแล้วเสร็จสุพจน์จดจำสุพจน์พาขึ้นมามุมแคบๆของสุพจน์ได้ปาดกลับมาไม่ได้อ้าวเจ้า
อ้าวเข้าประตูตัวเอง
โอนโกครับผม ประสิทธิ์วางด้วยซ้ายครับประสิทธิ์เปิดมาแล้วได้โค้งโอ้ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โห
เปิดเกมขึ้นมาครับโปลิศเทโร ก็ดูครับเอาตัวพิงเอาไว้จ่ายมาตรงกลางครับ บอสโควิดให้มาลูกนี้สุพจน์โอ้โห
โอ้โห
ดู ขูดแล้วนึกว่ามันจะไม่มีอะไรแล้วคิวายิงบอกไม่ง่าย อ่ะขึ้นมาครับโอ้โหแล้วก็โดนตัดบอลไปครับ บอลเป็นของโปลิศเทโร บอลอยู่ที่บอสโควิดครับทำชิง 1-2 กันไปแล้วยกมาบอสโควิดโอ้โหดูเขาทำแบบ
สวยมากโอ้โห
ชุมพลจ่ายมาดับเบิลไลน์ไม่ผ่านครับ ตามมาเล่นเอง แล้วยกขึ้นหน้ามายกมาให้ตัวเองบอสโควิดต่อมาตรงนี้แล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห
ยิงเรียบร้อย ทั้งยิงทั้งจ่ายครับคิวา
ธนกรโอ้จะจ่ายให้บอสโควิดแล้วมันเลยเอ้าแล้วสุพจน์ไปฉกมาได้สุพจน์ได้เดียวแล้วไม่ซัดครับม้วนหนึ่งทีอดยิงอ้าว
จุดโทษ
อาจารย์
ยิงไปทางถ้ายิงอย่างนี้นะยิงไปทางซ้ายมือตัวเอง
นี่
<laughs>
ไม่น่าเลย
เรียบร้อยครับ
ไม่น่าเลย
ยิงครับโอ้โหโดนหัวทิ้งออกมา มาใหม่ครับเทโร มีบอกว่าขอผ่าอีสานนะครับได้เลยครับเปิดมาบอลเน่าได้มีโอกาสยิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้
โอ้โห
โอ้โห
โห เข้าไปแล้วครับหนึ่งอัตรากี่ลูกกันเนี่ย
ครึ่งโหล
6-5 ดูบอลครับเตะมุมของเทโรลูกสูตรเดิมแล้วซ้ายไม่ได้ยิงครับกระดกพลยิงหูติดบล็อก อีกชุดหนึ่งครับ เกินไปโอ้โห
โอ้โห ฮิวา
แล้วตักเข้าไปหนึ่งจังหวะโปลิศเทโรหวังจะได้อีกหนึ่งประตูแล้วยังไงโดนชนล้มลงไปอาจารย์ไม่ว่าอะไรเสียบอลไปแล้วก็จบเกมครับ อ่ะมาเกมที่2ครับ
ไปครับ
เดี่ยวมือหนึ่งเดี่ยวชนมือครับสีหนุ่มสุพรรณบุรีชุดสีเข้มๆเลยครับ
ครับผม ฮะ
ดวลกับฟาสครับของโปลิศเทโรชุดสีเหลืองกางเกงสีฟ้า ให้ทางขวาครับสุพจน์จดจำโดนพิงเอาไว้แล้วยังไงล็อกหนึ่งทีคืนกลับมาก่อนครับกนกพลอีกครั้งหนึ่ง เดนิสเดบลายครับ บอลทางซ้ายใต้ตั้งเกมขึ้นมาบ้างครับฟาสของโปลิศเทโร ตรงกลางครับให้มาสุพจน์จดจำทำชิก 1-2 กันไปออกซ้ายมาซิกฮาร์ดดีเข้าไปแล้วสุพจน์ยิง 1-0 เลย
เรียบร้อยโอ้โหง่ายไปเลยครับต่อบอลจังหวะนี้ครับ
ประตูบ่อยๆให้เราเห็นเลยครับ แล้วขึ้นมารัชนาถออกซ้ายไปไคออนไคออนเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โหตบเข้าไอ้นี่ได้นะ
ผมมีนิมิต
ดูครับแล้วปั่นลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
บอลชนสามเหลี่ยมโดนบล็อกไปนิดนึง
สามเหลี่ยม
สุปวีมีประทัง สุปวี แบซินยอง ให้มา โอกาสพลิกแล้วซัดใครโอ้โหบอลจนเสาซ้ำอีกครั้งนึงไม่ได้ครับ
โอ้พี่ศรีจังหวะนี้ต้องเน้นสุดๆแล้วครับ ประสิทธิ์โยนมาตรงกลางขึ้นมาบอลแล้วผู้สับตู้โค้งโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ยนึกว่าอลิสันเบเกอร์
วิ่งกลับไม่ทันแล้ว <laughs> วิ่งหน้าตั้งเลยแล้วจบเกมครับสุพรรณบุรีครับพลาดท่าครับ
ขวารอยิงอ่ะพี่จ่ายซ้ายอ่ะ
ตาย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  มาไล่ cursor หน่อยฮะ
โอ้ไอ้เมฆนี่มันรอ
สุดๆเลยรู้ว่าพี่ฟุกเชียร์นี่เอาใหญ่เลยอ่ะโชว์ใหญ่เลย
ครับ แกรู้ด้วยเหรอฮะ เอาดู assist ป่ะคิวว่าโอ้เอาชนเสาซ้ำอีก
ดูดิ โอ้
ซ้ำ
ครั้งนึงโอ้โห
โอ้โห ดวงมันจะยิงอ่ะ
คนมันจะยิงอะครับ
คนมันจะยิง
โอ้โหสุดๆเลย
นี่
ประสิทธิ์ เปิดไปเสาไกลครับลอยมาโขกย้อนทางโอ้โหไม่ได้ครับว่า
กอนไดอี กอนไดอีมาที่กาซาดิซิกฮาร์ดครับ ธนกร สุโพจดจำหมวนหนึ่งจังหวะเพื่อนเติมมาแล้วโอ้โห
ช่องนี้ไม่มีคนมา
บอสโควิดอ้าวไปเอาบอลมาได้ยิง
เอ้า
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหจังหวะไปแก้ไขครับ
ชลบุรี FC
ครับมานะ
ฉลามชนมาแล้วก็เชียงรายยูไนเต็ด
กลับมาแล้ว เฮ้ย
มา
เชียงรายมา
เชียงรายที่เป็นเชียงรายจริงๆเลย
เชียงรายที่เชียงรายจริงๆแล้วดูตรงนี้กับสุพรรณโอกาสยิงเอา
เชียงรายจริงๆมาเลยส่วนโตเกียวเวอร์ดี้ที่ใช้เชียงรายก็ใช้แล้วจริง มาแล้ว
มาครับ 1-2
โอ
ครับผมช่วยกันช่วยกัน
ม จะเป่าคาถามหารวยอ้าวเฮ้ยหลุดมาเลย
เอ้า คิวว่า
คิวว่าคิวว่าคิวว่าโอ้
บอสโค เวต
โอ้โห
โหแล้วพักอกลงแล้วบังไปสุดยอดเลย
ขึ้นหน้า มาที่สุพจน์ต่อมาบอสโควิดไม่มีมุมยิงแล้วคล้องเข้าซ้ายก็ยังยิงไม่ทันครับ สุพรรณทองส่งมาเก็บบอลไม่ได้ยศศักดิ์ตรงนี้ double touch แล้วยิงโอ้โห
เรียบร้อยคิววาอีกแล้ว
โอ้คิววาครับ
ก็น่าจะจบตรงนี้นะครับจบเลยครับโอ้โห
ชอบ แล้วก็เรียบร้อยครับเกมที่3ครับสุพรรณบุรีก็แพ้กับโปลิศเทโรไป4-1
สุดยอดมากคุณคิวา
แล้วลูกสุดท้ายนี่แบบ
นี่โอ้วายด้วยขอบคุณครับนี่เขาปิดภารกิจเรียบร้อยแล้วในลีกครั้งนี้ครับก็